ลิเวอร์พูลเล็งโละ 5 แข้งระดมทุนล่าเวียร์ตซ์ นูนเยสเอลเลียตติดโผ ลิเวอร์พูลยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในการคว้าตัวฟลอเรียนเวียร์ตซ์มิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนีมาร่วมทีมได้หลังข้อเสนอครั้งที่ 2 โดนปัดทิ้งเรียบร้อย หงส์แดงหมายมั่นปั้นมือที่จะกระชากตัวเวียร์ตซ์มาช่วยสร้างสรรค์เกมให้กับทีมโดยยื่นข้อเสนอรอบ 2 จำนวน 130 ล้านยูโร หรือประมาณ 4,680 ล้านบาทรวม add-on ให้กับห้างยาพิจารณาแต่โดนปฏิเสธไป เนื่องจากอดีตแชมป์บุนเดสลีกาต้องการค่าตัวเวียร์ตซ์ประมาณ 150 ล้านยูโร ราว 5,850 ล้านบาท จากเหตุดังกล่าวนั้นทำให้ลิเวอร์พูลอาจจำเป็นต้องขายนักเตะในทีมออกไปก่อนอย่างน้อย1รายเพื่อระดมเงินทุนเพิ่มตามที่ห้างยาต้องการและนี่คือ 5 แข้งที่ลิเวอร์พูลสามารถพิจารณาขายออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ 1. ดาร์วิน นูนเยส กองหน้าทีมชาติอุรุกวัยกลายเป็นส่วนเกินในยุคของอาร์เนอร์สล็อตไปเรียบร้อยแล้วหลังทำผลงานไม่น่าประทับใจในซีซั่นที่ผ่านมาและจะถูกปล่อยตัวออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ค่อนข้างแน่นอน อย่างไรก็ตามเวลานี้ยังไม่มีทีมใดที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างจริงจังแม้ช่วงที่ผ่านมาจะตกเป็นเป้าหมายของแอตเลติโกมาดริดก็ตาม 2. คอตาส ซิมิคาร์ ลิเวอร์พูลยังไม่มีแผนจะปล่อยแอนดรูโรเบิร์ตสันออกไปทำให้ซิมิคาร์อาจหมดอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์เนื่องจากทีมกำลังจะได้ตัวมิลอสเคอร์เคสเข้ามาเสริมทัพ ซึ่งทำให้การปล่อยตัวแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซอาจไม่ใช่เรื่องยากเพราะนักเตะมีค่าตัวไม่สูงเท่าแข้งรายอื่นๆในทีม 3. เฟเดริโก เคียซ่า ปีกชาวอิตาลีถือเป็นแข้งใหม่เพียงรายเดียวของลิเวอร์พูลในซีซั่นที่แล้วแต่เจ้าตัวต้องเจออาการบาดเจ็บเล่นงานซะส่วนใหญ่ทำให้โอกาสลงสนามของเจ้าตัวมีจำกัดและโชว์ฟอร์มเก่งออกมาไม่ได้เลย เคียซ่าอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆที่ลิเวอร์พูล พร้อมรับฟังข้อเสนอโดยมีนาโปลีเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีข่าวโยงกับแข้งชาวอิตาลีที่ต้องการได้ตัวไปทดแทนควิชาควารัสเคเลียที่อันโตนิโอคอนเต้ยังตามหาตัวตายตัวแทนอยู่ 4. จาเรล คอนซา คอนซากลายเป็นผู้เล่นที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงในการเป็นส่วนหนึ่งในดีลระหว่างลิเวอร์พูลกับฟลอเรียนเวียร์ตซ์หลังจากเป็นที่หมายปองของเลเวอร์คูเซ่นที่ต้องการดึงไปแทนโยนาธานทาที่ย้ายไปไบเยิร์นมิวนิก ดาวเตะวัย 22 ปียังพิสูจน์ตัวเองก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญให้หงส์แดงไม่ได้โดยเขากำลังตกเป็นเป้าหมายของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเช่นกัน 5. ฮาวิเอลเลียต นอกจากคอนซ่าแล้วเอลเลียตเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของเลเวอร์คูเซ่นที่ต้องการให้ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอเป็นส่วนหนึ่งในดีลของฟลอเรียนเวียร์ตซ์เนื่องจากต้องการแข้งมาทดแทนจอมทัพทีมชาติเยอรมนี ด้วยความที่โอกาสการลงสนามของเอลเลียตกับลิเวอร์พูลค่อนข้างจำกัด ทำให้สโมสรอาจพิจารณาขายเขาออกไปได้